สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดจนนักเรียนนักศึกษาครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของซิลสกรีนและวงจรพิมพ์นะครับในส่วนของช่างอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็จะมีวิชาเลือกเสรีนะครับอยู่หรือวิชาบังคับก็แล้วแต่นะครับก็จะมีหลักสูตรในส่วนของวิชาซิลสกรีนและวงจรพิมพ์นะครับวัตถุประสงค์ในวันนี้นะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็จะคือให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้มีความเข้าใจในการผลิตซิลสกรีนและวงจรพิมพ์เพื่อให้มีทักษะในการทำสกรีนการพิมพ์แผ่นวงจรพิมพ์นะครับให้มีทักษะการผลิตแผ่นวงจรพิมพ์และก็มีสิ่งสำคัญที่สุดต้องมีกิจลักษณะนิสัยที่ดีมีความเป็นระเบียบรอบคอบและปลอดภัยในการทำงานนะครับ ความหมายของการพิมพ์ในระบบซิลสกรีนนั้นนะครับการพิมพ์คือการถ่ายทอดหมึกลงบนชิ้นงานวิธีการพิมพ์มือที่ใช้พิมพ์ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของการพิมพ์คือการถ่ายทอดหมึกลงบนชิ้นงานวิธีการพิมพ์มือที่ใช้พิมพ์ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของจำนวนชิ้นงานและก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ในการพิมพ์ระบบซิลสกรีนนั้นหลักการง่ายๆนะในอดีตเนี่ยมันเกิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยจีนนะครับชาวอุปคุตก็คือในเรื่องของศิลปะ ในเรื่องของความเป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับ screen printing เนี่ยมันรวบรวมเอาสองอย่างเข้ามาด้วยกันนะครับก็คือการซิลสกรีนนะครับนะสิ่งสำคัญที่สุดนั้นนะครับ ความเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์นั้นอยู่ที่การถ่ายทอดนะครับให้ออกมาในรูปของการทำซิลสกรีน หลักการง่ายๆคือการปะหมึกผ่าน ลงบนผ้าที่ขึงบนกรอบสี่เหลี่ยมนะครับที่เราเรียกว่ากรอบสกรีนที่เราขึงผ้าไว้แล้วเนี่ยนะครับเปิดรูผ้าที่ต้องการขึ้นแล้วก็หมึกก็ลงไปในลวดลายต่างๆนะครับ หัวใจของการพิมพ์ระบบซิลสกรีนนะครับการพิมพ์ลงวัตถุรูปภาพบนไข่บนกล่องสี่เหลี่ยมหรือบนสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นซีดีหรือต่างๆก็ใช้การพิมพ์ระบบซิลสกรีนซึ่งการพิมพ์ระบบซิลสกรีนมีมากมายทำด้วยมือทำด้วยเครื่องปัจจุบันก็มีหลากหลายวิธีการด้วยกันนะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำซิลสกรีนนั้นนะครับหัวใจสำคัญนะครับก็คือกาวอัดหรือตัวน้ำยาไวแสงนะครับกาวอัดหรือตัวน้ำยาไวแสงนั่นเองซึ่งปัจจุบันก็มีการผสมนะครับน้ำยาไวแสงลงบนกาวอัดที่สมบูรณ์นะครับไม่จำเป็นต้องผสมเองก็ได้แต่ในอดีตนั้นเราต้องทำการผสมเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกาวอัดสีฟ้าหรือกาวอัดสีชมพูก็แล้วแต่นะครับอุปกรณ์ของการทำซิลสกรีนนั้นนะครับก็จะมีมากมายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบ หรือที่เราเรียกว่าบล็อกสกรีนตัวนี้นะครับตู้ไฟก็ดีไดร์เป่าผมก็ดีนะครับอุปกรณ์มากมายเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ตัวแรกก็คือผ้าสกรีนที่ขึงอยู่บนบล็อกสกรีนนะครับผ้าสกรีนตัวนี้นะครับจะเป็นผ้าที่ถักทอขึ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับมีระยะห่างที่เราเรียกว่ารูผ้าถ้าเราสังเกตเห็นนะครับก็จะมีความสม่ำเสมอเท่าเทียมกันซึ่งเป็นมาตรฐานเป็นหัวใจหลักของการซิลสกรีนเพราะ จำนวนขนาดรูผ้าจะมีผลโดยตรงต่อความคมชัดของภาพนั่นเองนะครับผ้าสกรีนโดยทั่วไปทำมาจากเส้นใยไนลอนหรือเส้นใยโพลีเอสเตอร์นำมาถักไขว้กันนะครับเป็นแบบเส้นเดี่ยวหรือเส้นควบก็แล้วแต่นะครับนี่คือลักษณะของรูปภาพของการถักเส้นใยซึ่งขนาดของเส้นใยของผ้ามีด้วยกันสามขนาดคือขนาดเล็กหรือ small ขนาดกลาง medium แล้วก็ขนาดหนา thick แล้วก็ขนาดใหญ่นะครับโทษทีนะครับก็มีด้วยกันสี่ขนาดด้วยกันนะครับ การเลือกใช้ผ้าสกรีนนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้คุณสมบัติว่าของเส้นใยไนลอนเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ยืดตัวได้ดีกว่าโพลีเอสเตอร์เพราะการพิมพ์ซิลสกรีนเนี่ยนะครับเราก็จะเลือกใช้ไนลอนซึ่งจะมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็มีความทนทานที่สูงกว่านะครับขนาดเบอร์ผ้านะครับเราจะพิจารณาอยู่ในพื้นที่หนึ่งตารางเซนติเมตรเส้นใยที่ถักในแนวตั้งกับแนวนอนนะครับก็จะมีจำนวนเส้นใยสามสิบหกเส้นทั้งแนวตั้งและแนวนอนเราเรียกว่าเบอร์ผ้าเบอร์สามสิบหกนั่นเองนะครับนะนั่นคือลักษณะของการดูเบอร์ผ้าของในระบบซิลสกรีนนะครับ การเลือกใช้ผ้าสกรีนนะครับนอกจากมีขนาดในพื้นที่หนึ่งตารางเซนติเมตรที่ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วขนาดของผ้าสกรีนก็จะมีแตกต่างกันไปตามลักษณะของการใช้งานขนาดเล็ก S หรือตัว small medium ใช้ตัวย่อตัว M นะครับ thick ก็คือตัว T แล้วก็ขนาดใหญ่ตัว เอช ดี นะครับแม้ว่าผ้าสกรีนเบอร์เดียวกันแต่ขนาดของเส้นด้ายมีขนาดต่างกันนะครับรูผ้า ที่ออกมาหมึกจะผ่านรูผ้าก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับนั่นคือลักษณะของรูปที่เราเห็นว่าได้ขนาดเส้นเล็กกับเส้นกลางนะครับหรือขนาดหนาเนี่ยมีรูผ้าที่แตกต่างกันไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจในเรื่องของขนาดของการใช้ผ้าสกรีนนะครับ นอกจากนั้นการเลือกใช้เบอร์ผ้าสกรีนให้เหมาะสมนะครับก็จำเป็นต้องคำนึงถึงสององค์ประกอบด้วยกันนะครับก็คือวัสดุที่ใช้กับตัวภาพหรือลวดลายที่ต้องการพิมพ์ ในส่วนของงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะในการพิมพ์ลายวงจรเราจะใช้เบอร์ผ้าตั้งแต่เบอร์หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปอยู่ในช่วงนี้นะครับก็คือการพิมพ์กระดาษพิมพ์ไม้พิมพ์โลหะพลาสติกต้องการ พิมพ์น้ำหมึกพิมพ์ที่ไหลออกมาเนี่ยบางแล้วก็มีขนาดเส้นเล็กประมาณหนึ่งมิลลิเมตรลงมานั่นคือการใช้ในวิชาซิลสกรีนและวงจรพิมพ์ที่เราจะใช้กันนะครับ ตัวต่อมาอย่างที่ผมบอกก็คือตัวกรอบสกรีนหรือที่เราเรียกว่า box screen นะครับส่วนใหญ่เราก็จะจะใช้กรอบไม้หรือปัจจุบันก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียมก็อยู่ที่ความ การเลือกใช้งานหรือความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่นะครับนะในการใช้ box screen นะครับตัว กรอบไม้เนี่ยปัจจุบันมันอาจจะหาได้ยากนะครับไม้เนื้อแข็งอาจจะเป็นไม้เนื้ออ่อนก็ไม่ค่อยดีก็นี่ บางท่านอาจจะเลือกใช้อลูมิเนียมก็แล้วแต่เพราะน้ำหนักเบาแล้วก็หาได้ง่ายไม่เป็นสนิมและราคาก็ไม่แพงนะครับในปัจจุบัน กรอบสกรีนหรือ box screen มีหลากหลายขนาดด้วยกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานในแต่รูปแบบนะครับก็มีขนาดให้ท่านผู้ชมหรือนักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาต่อไปนะครับ ตัวต่อมายางปาดนะครับ ปัจจุบันตัวยางปาดก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เป็นยางปาดสมัยก่อนก็ใช้ไม้กับยาง หรือปัจจุบันก็ใช้ลักษณะของการยางปาดที่เป็นแท่นพลาสติกก็แล้วแต่นะครับนะสิ่งสำคัญที่สุดตัวยางปาดเนี่ยนะครับเราต้องมีคุณสมบัติที่ไม่สึกหรอง่าย แล้วก็ทนทานต่อความเป็นกรดเป็นด่างของหมึกพิมพ์ ทนความ ต่อสภาพอากาศร้อนและเย็นได้ดีนะครับ นั่นคือการเลือกยางปาดนะครับ ลักษณะของยางปาดเราพิจารณาจากด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สี่ แบบ แบบ A แบบ B แบบ C แล้วก็แบบ D แบบ A ก็จะเหมาะพิมพ์กระดาษโลหะพลาสติกที่มีรายละเอียดปานกลาง แบบ B ก็จะมีผ้าลายหยาบเนื่องจากมีปริมาณหมึกพิมพ์ไหลผ่านสกรีนได้มากนะครับ แบบ C ก็จะพิมพ์กระจกพลาสติกที่มีรายละเอียดมาก ส่วนแบบ D ก็เนื่องจากหมึกพิมพ์จะไหลผ่านได้น้อยที่สุด ก็จะเหมาะสำหรับพิมพ์รายละเอียดนะครับ ส่วนใหญ่ในระบบซิลสกรีนวงจรพิมพ์หรือในวิชาอิเล็กทรอนิกส์ในการพิมพ์ลายวงจรเราจะเลือกใช้แบบ D เป็นเสียส่วนใหญ่นะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นอย่างที่ผมบอกนะครับพื้นฐานนะครับ บนโต๊ะอาจจะไม่ไม่ได้โชว์ของทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับบล็อกสกรีนนะครับยางปาดกาวอัดสีผงล้างนะครับ แก้วช้อนกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือไดร์เป่าผมนะครับ ตู้ไฟนะครับที่ฉีดน้ำนะครับ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ก็แล้วแต่นะครับ นั่นเป็นอุปกรณ์สกรีนเบื้องต้น ซึ่ง เเราผู้เรียนจบแล้วก็ใช้ต้นทุนไม่สูงในการจัดเตรียมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เมื่อเรารู้อุปกรณ์เรียนรู้สิ่งสำคัญของหัวใจของการซิลสกรีน ไม่ว่าจะเป็นบล็อกสกรีน ผ้าสกรีน ยางปาด ก็แล้วแต่ ประเด็นสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องทำการขึงผ้าสกรีนให้เป็น การขึงผ้าสกรีนนั้นมีด้วยกัน สอง วิธีที่เราได้ผ้าออกมาในลักษณะของบล็อกสกรีนนั้นก็ หนึ่ง ขึงด้วยมือกับ สอง ขึงด้วยเครื่องนะครับ การขึงด้วยมือนะครับ เราต้องทำการ mark จุดกากบาทนะครับ ไว้ สาม จุดนะครับ แล้วจากนั้นหรือกำหนดเป็นด้าน A ด้าน B ด้าน C แล้วก็ด้าน D ก็แล้วแต่ หรือด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่นักศึกษาจะเรียกนะครับ หลังจากนั้นมุมรอบที่หนึ่งนะครับ กากบาทนะครับ เราจะทำกากบาทไว้ที่มุมนะครับ แล้วดึงไปยังจุดที่สองนะครับ จุดที่สองเราอาจจะอยู่แนว นอนหรือแนวตั้งก็แล้วแต่อ่ะผมให้ด้านนี้เป็นจุดที่สองนะครับ กากบาทไว้นะครับ แล้วกากบาทจุดที่สาม หลังจากนั้นนะครับก็ทำการยิง นะครับ ยิงเข็มแม็กจากด้าน A ไปด้านจุดที่สอง หรือที่เราเรียกว่าด้าน C หรือด้าน B ก็แล้วแต่ แล้วแต่มุมมองนะครับนะ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการดึงขึงให้รอบ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันในส่วนของในขั้นตอนต่อไปของการขึงบล็อกสกรีน สิ่งสำคัญที่สุด นะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญนั้นเราก็ต้องฝึกฝนนะครับ เราก็จะได้ลักษณะของกรอบหรือผ้าสกรีนที่ขึงได้ตึงเหมาะสำหรับการใช้งาน วิธีที่สองนะครับการขึงด้วยเครื่องนะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับสกรีนที่มีขนาดใหญ่ในงานอุตสาหกรรมโดยมีข้อดีก็คือสามารถขึงให้ตึงกับผ้าซิลสกรีนได้อย่างสม่ำเสมอและสามารถตั้งแนวผ้าตั้งฉากได้ก็จะมีเครื่องสำเร็จรูปในการขึงผ้าสกรีนนะครับทั้งสองแบบเมื่อขึงเสร็จแล้วเราก็จะได้บล็อกสกรีนที่พร้อมใช้งานตามคุณสมบัติที่เราต้องการนะครับในช่วงต่อไปอีกสักครู่นะครับเราก็จะมา สาธิตในการขึงบล็อกสกรีนด้วยผ้าสกรีนให้ท่านผู้ฟังได้ดูโดยใช้วิธีการขึงมือครับ